สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเจเจ้กันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักในเวอร์ชันจีน ที่จะทำให้เราฟิน ไปกับความรักของเขาทั้งคู่ที่เหมือนกับในนิยาย ก่อนที่จะไปรับฟังสปอยกันก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เช้าวันไปโรงเรียนหยวนเซียงฉินในของเรื่อง เด็กห้อง F หรือห้องบวยนั่นเอง เธอเดินมาชนกับเจียงจือสู้พระเอกของเรื่อง เขาทั้งฉลาดขั้นเทพ ดูดีไปหมดในทุกด้าน แล้วเขาก็ฮอตในหมู่สาวๆมากด้วย ขนาดเขาชนนายเอกจนนายเอกแทบจะตกบันได สมองเขาก็ประมวลผลได้เลยว่า เขาจะต้องช่วยนายเอกก่อน แล้วค่อยเก็บโทรศัพท์ แต่เขากระดันไปจูจุกกับนายเอกซะก่อน เลยทำให้โทรศัพท์ของเขาตกลงไป แล้วเขาก็จากนายเอกไป เหมือนกับคนที่ไร้ความรู้สึก ทิ้งให้นายเอกยิ้มปลื้มปริ่มอยู่คนเดียว แล้วนายเอกไม่พลาด ที่จะถ่ายรูปของพระเอกเก็บไว้ แม้จะเห็นแค่ด้านหลังก็เหอะ และเธอก็ได้กลายเป็นติ่งของเขาทันที ในหอประชุมอาจารย์ใหญ่ ก็แนะนำอัจฉริยะของโรงเรียนให้คนฟัง เด็กจึงรู้ว่าพระเอกนี่โคตรฉลาดเลย นั่นก็ยิ่งทำให้เธอปลื้มใจในตัวของพระเอกเข้าไปอีก แล้วเด็กเนี่ยก็มีเพื่อนสาวที่สนิทอยู่2คน คือแป้นและแลนแล้วก็ยังมีอาจินที่เรียนห้องเดียวกันกับเธอ แล้วอาจินก็ชอบเด็กมากๆด้วย อาจินคอยดูแล take care นายเอกทุกอย่าง อาจินที่เห็นว่าเขาใกล้จะเรียนจบม.ปลายแล้ว ก็เลยบอกนายเอกว่า เราน่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้ ได้ใช้เวลาร่วมกัน อย่าให้เสียเวลาเปล่าๆเลย เด็กก็ลุกขึ้นมาทันที แล้วบอกอาจินไปว่า จริงด้วย ฉันควรจะไปสารภาพรักกับจือสู้ ก็ทำเอาอาจินหน้าแหกไปเลยค่ะ ไม่ใช่ไอ้หล่อนั้นเฟยฮันนี่ ในวิชาเรียนก็ไม่มีใครตั้งใจเรียนเลยสักคน แม้อาจารย์จะพยายามตัดผมดึงดูดใจนักเรียนแล้วก็เหอะ พอเสียงออดหมดคาบเรียนดังขึ้น เนกก็รีบวิ่ง ไปมอบจดหมายรักให้กับเพกทันที โดยไม่มีใครอยู่เลย เนกก็เห็นว่าทางสะดวก เธอจึงยื่นจดหมายรักสีชมพูสุดหวานแหววให้กับพระเอก แล้วบอกฉันชอบนาย นายจะรับรักฉันได้ไหม พระเอกก็ยิ้มแล้วบอกได้สิ พร้อมกับเดินเข้ามาหานายเอก ทำให้เด็กยิ่งดีใจ แต่พระเอกกลับพูดขึ้นมาว่า แล้วเธอคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมล่ะ ฉันไม่ชอบคนโง่ๆ ไม่มีสมองอย่างเธอ นั่นก็ทำให้เด็กยิ่งเสียใจจนพูดไม่ออก แล้วอยู่ๆอาจารย์ก็ประกาศออกลำโพง ประจานความกล้าของนายเอก แล้วสั่งให้นายเอกไปที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้ now นักเรียนคนอื่นก็ต่างวิ่งกรูเข้าไปถ่ายรูป ถ่ายทั้งคลิปของนายเอก แล้วเอาไปลงโซเชียล นายเอกที่อยู่บ้านป้าและแลนก็โทรมาบอกว่า ยอดวิวที่เธอสารภาพรักกับพระเอกน่ะ ไม่ค่อยมีคนดูหรอก ก็แค่3 ล้านกว่าวิวเอง โอ้โห ไม่เยอะเลย นายเอกยิ่งเครียดขึ้นมาทันที ที่ตัวเองไม่น่าไปทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นเลย แต่ชีวิตของนายเอกก็ยังคงซวยอย่างต่อเนื่อง ที่อยู่ๆหนูก็กรูกันออกมาจากบ้านของเธอ แล้วบ้านของเธอก็ถล่มลงจนออกข่าวดังไปทั่ว เด็กไปโรงเรียนก็เจอกับพวกอาจินที่กำลังเรียรายเงินบริจาคจากนักเรียนคนอื่นเพื่อช่วยเธออยู่แม้จะเหมือนแก๊งรีดไถก็เหอะ นายเอกก็อายจนแทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนีแต่เธอก็ถูกพวกอาจินจับได้แล้วพระเอกที่ผ่านมาพอดีอาจินได้ทักพระเอกว่าเฮ้ยไอ้หน้าโลนี่นายทำให้เธอเป็นแบบนี้ไม่คิดช่วยเธอสักหน่อยหรอบริจาคสักนิดสักหน่อยสิแต่พระเอกกลับดูถูกห้องเด็กว่าฉลาดน้อยที่ถูกคนอื่นโกงจากความน่าสงสารเลยกลายเป็นความน่าสมเพช เด็กไม่พอใจปกป้องพ่อของเธอแล้วท้าพระเอกว่าการสอบในครั้งนี้เธอจะติด1 ใน 100ให้ชื่อของเธออยู่บนกระดานเดียวกันกับพระเอกให้ได้แล้วย้ำว่านายและฉันก็ไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนเลยใบเกรดมันก็เป็นแค่เศษกระดาษใบหนึ่งเพื่อนของเอกรีบเข้ามาห้ามโอ้โหเพื่อนมึงใจเย็นก่อนไปเอาความมาหน้ามาจากไหนเนี่ย แล้วพระเอกก็เดินผ่านไปแบบ no สน no care แอบยิ้มกล้าวใจเบา นายเอกกลับมาที่บ้านพ่อของเด็กก็บอกกับเด็กว่าเพราะข่าวที่บ้านถล่มแพร่ไปเพื่อนเก่าซีปึกของพ่อก็ติดต่อให้ครอบครัวเราไปอยู่ที่บ้านของเขาก่อนก็ได้ แล้วเพื่อนพ่อก็ส่งคนมารับโอ้โหฮลูฮล่ามากพ่อ พอถึงบ้านมาม่าเจียงก็ออกมาต้อนรับนายเอกอย่างดีดาอีซูก็ออกมาสมทบ นายเอกก็ทักอย่างเป็นมิตรอีซูก็ยิ้มแล้วรัวอังกฤษใส่นายเอกเนกก็ถามว่าเอ๊นี่มันแปลว่ายินดีต้อนรับหรือเปล่านะ อีซูก็สวนว่าแปลว่าโง่น่ะโง่น่ะผมไม่ต้องการให้พี่มาอยู่ที่บ้านของเราถ้าเป็นโรคติดต่อขึ้นมาจะทำยังไง แม่ก็รีบเบิร์ดกระโหลกเจ้าลูกชายตัวดีเข้าให้แม่บอกฮ่านี่ แล้วมาม่าเจียงก็พาเนกไปดูห้องนอนมาม่าเจียงก็อยากจะได้นายเอกเป็นลูกสะใภ้จนตัวสั่นแล้วบอกเนกว่ามาเป็นแฟนลูกชายคนโตของฉันสิจ๊ะ เนกก็รีบเบรกไม่เอาหรอกค่ะหนูมีคนที่ชอบอยู่แล้วแต่ก็โดนปฏิเสธจนหน้าแหกมาเรียบร้อยแล้วค่ะคืนนั้นเด็กก็จัดของงัดเอาไอเทมที่สมกับเป็นแฟนคลับของพระเอกออกมาเพราะทุกอย่างมีแต่รูปของพระเอกอยู่เต็มไปหมดเลยในขณะที่เด็กกำลังนอนหวานซึ้งกับรูปโมโนของพระเอกอยู่นั้น อยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของพระเอกเธอถึงกับตกใจ ที่พระเอกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเธอจึงรู้ว่าที่นี่ก็คือบ้านของพระเอก พระเอกที่เข้ามาก็เพราะว่าแม่ของเขาให้มาช่วยเด็กจัดของแต่เขาก็ทนเห็นความบ้าคลั่งที่เด็กมีต่อเขาไม่ได้เลยบอกจะเอาของเด็กไปทิ้งแต่เด็กก็เถียงว่าฉันซื้อมาก็เพราะว่ามันถูกและหลับสบายดีน่ะนั่นแถไปนั่นพระเอกก็ยอมใจกลับไปที่ห้องตัวเองดีกว่า ตอนเช้าไปโรงเรียนแม่ซือเจียงก็จัดการถอล้อจักรยานสมดบ้านเลยเพื่อจะให้นายเอกได้ซ้อนท้ายจักรยานไปกับพระเอกพระเอกก็ทำตามที่แม่บอกนางเอกเลยได้โอกาสทองได้ซ้อนท้ายจักรยานพระเอกแบบแนบชิดสุดๆเป็นครั้งแรกเธอก็เลยคิดว่าเอาก็เอาวะขอสักทีละกันนางเอกก็เลยกะจะโอบเอวพระเอกแต่พระเอกก็หยุดจึกซะก่อนทำเอาเนกงงอีหยังวะแล้วพระเอกก็สั่งให้เนกลงไป แล้วสั่งนายเอกอีกว่าห้ามเธอเรียกชื่อเขาอย่าบอกเรื่องที่เธอสารภาพรักกับเขาให้กับแม่เขารู้และสุดท้ายห้ามเธออยู่ใกล้เขาเกิน5 เมตรถ้าเธอทำผิดกฎจะถูกไล่ออกจากบ้านแล้วพระเอกก็ทิ้งนางเอกไว้คนเดียวไงทำงั้นน่ะพอมาถึงโรงเรียนเจ๊ปลวกแฟนคลับตัวยงของพระเอกก็เข้ามาแขวะนางเอกเลยนี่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 เธอน่ะใช่คนที่ประกาศว่าจะเอาชนะผู้ชายของฉันหรือเปล่าฮะแล้วฉันจะคอยดูแล้วก็เดินเชิดสะบัดบ๊อบไซ เนกเริ่มถอดใจ แต่นางเอกก็ได้คลิปลับอะไรมาบางอย่าง ซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกบุกหาเนกถึงห้องเรียนเลยแล้วเนกเริ่มสตออะไรของนายเนี่ยไหนว่าไม่อยากให้รู้ว่าเรารู้จักกันไง พระเอกก็โชว์คลิปลับที่นางเอกส่งให้เขาที่แม่ของเขาถ่ายคลิปไว้ตอนที่เขาแต่งหญิงเป็นน้องสู้เหมียวเต้นอย่างสุดสวิงริงโก้ นายเอกถึงกับกั้นขำไว้ไม่อยู่พระเอกก็ขอให้นายเอกลบคลิปนี้ทิ้งซะ นายเอกเลยได้โอกาสต่อรองให้พระเอกช่วยติวให้เธอหน่อยพระเอกจึงยอมตกลงพอทั้งคู่กลับมาที่บ้านพระเอกก็เริ่มติวแต่พอเห็นผลการเรียนและหนังสือเรียนของนายเอกที่มีแต่ชื่อของเขาเท่านั้นเลยเขาถึงกับตกใจแล้วบอกงั้นเรามาเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยก็แล้วกัน เนกก็ตอบโจทย์ไม่ได้สักข้อพระเอกก็เลยต้องสรรหาวิธีใหม่ๆมาสอนนางเอกนางเอกก็ทุ่มเท ให้กับการเตรียมตัวสอบในครั้งนี้มากๆแล้วก็ได้องครักษ์พิทักษ์นางเอกเนี่ยแหละที่คอยดูแลช่วยเหลือนางเอกอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้ววันสอบก็มาถึงอาจารย์ก็ซาบซึ้งที่เด็กเป็นคนเดียวในห้องที่ตั้งใจสอบแล้วข้อสอบที่เด็กเก็งไว้ก็ออกสอบจริงๆนางเอกเลยทำได้อย่างสบายๆวันประกาศผลเจ๊ปลวกก็เข้ามาเยาะเย้ยนางเอกเลยที่นางเอกสอบไม่ติด1 ใน 100ตามที่คุยเอาไว้ เนกก็หน้าจ๋อยแล้วอาจารย์ก็เข้ามาบอกครั้งนี้มีคนที่สอบได้อันดับ102คน อาจารย์ก็เขียนชื่อนางเอกสตัวบักเอฟเลยพระเอกก็ยินดีให้กับนางเอกด้วยแล้วเดินจากไป แอบยิ้มชื่นชมให้กับนางเอก อาจินก็ไม่พอใจแล้วบอกชัยชนะที่แท้จริงที่ดูจากการแข่งกีฬาสีต่างหากโว้ยพอวันกีฬาสีมาถึงพระเอกและอาจินก็คอมเมนต์กันต่อหน้านางเอกแล้วนางเอกก็บอกอาจินสู้ๆนะ ก็ทำเอาพระเอกเก็บอาการไม่อยู่กันเลยทีเดียวแล้วแม่ของพระเอกที่ตามมาเชียร์พอเห็นอาจินแล้วก็ดูหล่อไม่เบาเลยแฮะ แม่ของพระเอกเลยสร้างกระแส โชว์รูปคู่ของพระเอกกับนางเอกให้กับพวกเจ๊ปลวกดูแต่เจ๊ปลวกก็บอกคุณแม่ ช่วยให้เกียรติเทพบุตรจือสู้หน่อยได้ไหมคะตาต่อไม่เนียนเลยนะคะพวกเรามีเยอะแยะไปดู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  ส่วนนายที่แข่งวิ่งผลัดแต่ก็ดันไปส่งไม้ผิดให้กับพระเอกแทนที่จะเป็นอาจินจึงทำให้พระเอกชนะในเกมนี้ไป อาจินก็เห็นรูปคู่ของนางเอกแต่ก็ไม่เชื่อเนกก็เลยบอกว่าเธอกับพระเอกไม่ได้เป็นอะไรกันแต่แล้วพระเอกก็เข้ามาพร้อมกับโยนถุงผ้าใส่เนกโครมแล้วบอกให้เนกเอาไปซัก นั่นก็ทำให้ทุกคนรู้ว่าเรื่องที่พระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องจริง อาจินเลยกะจะไปหาเรื่อง แต่พระเอกก็บอกอาจินเป็นพวกขี้แพ้ชวนตี แล้วเนกก็ปกป้องอาจินว่า อาจินคือคนที่ทำอาหารอร่อยมาก แล้วมอบความสุขให้กับคนทั้งโลกได้ ไม่เหมือนนายที่ใจดำและเย็นชาตลอดเวลา ไอ้แว่นเลยได้ที ส่งคลิปประจานวีรกรรมของนายเอก แล้วเนกก็เลยแก้เผ็ดส่งคลิปที่เบกแต่งหญิง โยกย้ายสะโพกโยกย้ายขึ้นจอบ้าง ก็ทำเอาคนในงานฮือฮากันใหญ่ แล้วเด็กห้อง A กับห้อง F ก็ตะลุมบอลกัน ด้านแม่ของพระเอกที่รู้ว่านายเอกชอบลูกชายของตัวเอง ก็ happy ดีใจดีดายกใหญ่ ส่วนพระเอกก็ลากนายเอกมาคุย แล้วนายเอกก็บอกว่าฉันคิดผิดที่ชอบนาย และฉันก็จะไม่รักนายอีกต่อไปแล้ว แล้วเดินจากไป แต่พระเอกก็คว้ามือเธอไว้ แล้วก้มลงมาจูบเธออย่างแผ่วเบา แล้วบอกนายเอกว่า เธอจะไม่รักฉันอีกแล้วอย่างนั้นหรอ เธอทำได้หรือไง พระเอกก็อมยิ้มเจ้าเล่ห์ใส่นายเอก แล้วเดินจากไป ร้ายนักนะ พอเนกกลับมาที่บ้านแม่สือเจียง ก็ได้ทีวางแผนจะสร้างห้องเพิ่ม ให้กับหลานตัวน้อยทันที เดี๋ยวก่อนแม่ เขายังไม่จบขึมๆกันเลย แล้วแม่ของพระเอกก็คุยอย่างเอ็นดูกับเนกว่า ลูกชายของแม่น่ะ เขาเป็นคนที่เติบโตมาอย่างเข้มแข็ง เพราะพ่อของเขาต้องทำงาน เลยไม่ได้สนใจจือสู้เท่าไหร่ แต่จือสู้เปลี่ยนไป ตั้งแต่ที่เขาได้เจอกับหนูนะจ๊ะ เนกก็รับปากว่าไม่ต้องเป็นห่วงจือสู้นะคะ เดี๋ยวหนูจะคอยดูแลอนาคตของเขาเองค่ะ เช้าวันต่อมาพระเอกที่มีสอบ ก็กินบ้าจ่างเสียงไทยที่เอกทำแต่ก็กินได้แค่คำเดียว ไม่ถุยทิ้งก็บุญแล้ว แล้วเนกก็ออกมาในสภาพที่โคตรโทรมหน้าสด เพราะเธอตั้งใจเอาตุ๊กตาเครื่องราง ที่ปลุกเสกมาเป็นอย่างดีให้กับพระเอก แต่พอพระเอกก้าวขาขึ้นอาคารสอบ ก็ตกบันไดกลิ้งเข้ามาลงมาทันที พอเข้าห้องสอบ ดินสอก็หักทุกด้าม แถมปวดท้องคลี่ขึ้นมาอีก ขอข้อแรงดีจริงๆ ไปเสกวัดไหนมาจะเอาไปปาวัดมัน พักเที่ยงพระเอกก็ออกไปซื้อของ เนกก็แชทมาหาว่าจะสวดมนต์ให้อยู่ที่บ้านอย่างห่วงๆนะ แต่พระเอกก็เห็นเงาแวบๆก็รู้แหละว่าเป็นนางเอกอะก็เลยพูดกับตัวเองว่า แค่เธออยู่ห่างฉันก็ช่วยฉันได้เยอะแล้ว นายที่ตั้งใจทำตุ๊กตาเครื่องรางให้พระเอกทั้งคืน อยู่ๆเธอก็เหมือนจะเป็นลม แล้วมอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาชนเธอพอดี คนมุงดูอุบัติเหตุกันใหญ่ พระเอกที่เห็นคนมุงดูกันเยอะ ก็หวั่นใจรีบวิ่งเข้าไปดู แล้วก็เป็นเอกจริง ๆ พระเอกจึงรีบพาเอกไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วพาเอกกลับมานอนพักฟื้นที่บ้าน ในที่ตื่นขึ้นมาก็คิดว่านี่คือความฝันที่เธอเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้พระเอกไม่ได้ไปสอบ แล้วเธอก็รีบวิ่งลงไปหาพระเอก แต่ก็เห็นพระเอกทะเลาะกับพ่ออยู่ สองพ่อลูกทะเลาะกันอย่างหนัก เพราะพ่ออยากจะให้พระเอกสืบทอดงานของบริษัท แต่พระเอกก็อยากจะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง คุยยังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่อง พระเอกก็เดินออกไป แต่แล้วจู่ๆโรคหัวใจของพ่อพระเอกก็กำเริบขึ้นมา ส่วนไอ้ที่เป็นห่วงพระเอกมากก็รีบวิ่งตามพระเอกออกไป แล้วเธอก็ร้องไห้อย่างหนักเพราะคิดว่าพระเอกคิดสั้นแต่พระเอกก็ลุกขึ้นมาอย่างหนวกหูสุดๆเพราะพระเอกก็แค่นอนรับลมฟังเพลงเล่นอยู่เฉยๆนางเอกเลยเข้าไปคุยกับพระเอกพระเอกเลยยอมพูดเปิดใจกับนางเอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่ทำไมมันถึงเจ็บปวดแบบนี้นะ เด็กก็บอกว่านั่นก็เป็นเพราะนายใส่ใจคนอื่นยังไงล่ะจริงๆการไล่ตามความฝันของตัวเองอาจจะดูเห็นแก่ตัว แต่นายมักจะแบกรับความคาดหวังของทุกคนไว้เสมอ มันเยี่ยมมากเลยนะแต่ฉันก็รู้ว่ามันยากมากๆเลยที่ต้องแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้เพราะฉะนั้นนายอยากทำอะไรก็ทำไปเลยเพราะยังไงฉันก็จะอยู่เคียงข้างนายเสมอ พระเอกก็ซึ้งใจในตัวของเด็กมากที่เด็กเข้ามาทำให้ชีวิตของเขาไม่ปกติแล้วพระเอกก็หยอกนางเอกว่าถ้าจะให้ช่วยย้ายบ้านเมื่อไหร่ก็บอกกันแล้วกันนะ นางเอกก็รีบปฏิเสธว่ายังอีกนานซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกยิ้มให้กับนางเอกอย่างอบอุ่น วันต่อมาพระเอกก็ตัดสินใจย้ายออกไปคนเดียวใช้ชีวิตเด็กมหาลัยตูหนานคณะวิทยาศาสตร์แน่นอนอีกว่าเนกและเพื่อนสาวไปและแลนก็ตามมาเรียนที่นี่ด้วยแต่พวกเธอก็ยังจำชื่อคณะที่ตัวเองสอบเข้ายังไม่ได้เลย และคนสำคัญที่ทำให้พวกเนกตกใจก็คืออาจินที่ตามมาเป็นพ่อครัวในมหาลัยนี้ด้วยเพราะเขาสอบเป็นเชฟไม่ติดพลาดแค่วิชาภาษาอังกฤษอย่างเดียวเองแน่นอนอีกว่าอาหารของนายเอกจะต้องจัดเต็มชุดใหญ่ให้เป็นพิเศษจนคนอื่นต้องอิจฉาบ่นดีนักเอาไปเท่านี้พอชิ นายที่ตามพ่อของพระเอกก็รู้ว่าพระเอกมาทำงานพิเศษเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นางเอกเรื่องตามไปส่องแต่พอเธอเห็นพระเอกยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับน้องหมูเธอก็พูดตัดพ้อกับตัวเองว่าจื่อสู้ไม่เคยยิ้มแบบนี้ให้กับฉันเลยอ่ะนี่ฉันแย่ยิ่งกว่าหมูกว่าหมาอีกแล้วเนี่ย แล้วนายก็ปิ๊งไอเดียขอน้องจากเหยื่อของนกเงือกตั้งชื่อให้ว่าน้องมาเหมา แล้วพามาเหมาไปให้พระเอกรักษาพระเอกก็ไม่พอใจที่เธอมาทำให้เขาเสียเวลาก็เลยตวาดใส่นายเอกนายเอกก็ยังยิ้มสู้แล้วบอกเห็นนายแบบนี้แล้วนายคงจะสบายดีสินะงั้นฉันไม่รบกวนนายแล้วล่ะ แล้วพระเอกก็เรียกนายเอกนี่เธอดูแลมาเหมาให้ดีนะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยห่วงเขาดีแล้วนายก็ไม่พลาดที่จะมาตามสืบชีวิตความเป็นอยู่ของพระเอกแต่เธอก็ต้องผิดหวังที่เจอซาฮุยเพื่อนสาวคนสนิทของพระเอกอยู่ด้วยแล้วทั้งคู่ก็ขึ้นไปคุยกันบนห้องจนเอกมโนไปไกลแทบไม่แตงกับแกลบรอจนห้องพระเอกดับไฟเธอเลยฟันธงเลยว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันแต่นายเอกก็ยังไม่ยอมแพ้พาจินมาตามสองพระเอกกับซาฮุยที่มาเที่ยวกันในสวนแต่ความหวานของพระเอกกับซาฮุยก็ทำให้เอกไม่พอใจเลยผลักอาจินไปโดนสปริงเกอร์เข้าจึงทำให้เธอคลาดสายตาจากพระเอกแต่พระเอกก็มาจับผิดเธอว่าตามเขามาที่นี่ทำไม นางเอกก็หัวเราะกลบเกลื่อน <laughs> ใครตามนายมาไม่มี ทั้งสี่คนก็เลยได้เที่ยวด้วยกันซาหุยเลยหวังดีจะถ่ายรูปแบบคู่รักให้เนกกับอาจินจากที่เนกดูเขินพอนับ3ปุ๊บก็โพสท่าปั๊บระดับมือโปร พระเอกก็เหมือนจะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยไปเล่าเรื่องผีว่ามีคู่รักที่ตายแล้วอ่ะถูกฝังอยู่ตรงนี้แหละ ก็ทำเอาเนกกับอาจินตกอกตกใจหมดปะโท แล้วพระเอกก็มาโชว์หวานถ่ายรูปคู่กับซาหุยบ้างอาจินเลยใช้จังหวะนี้โอบไหล่นางเอกแล้วบอกพระเอกว่างั้นวันนี้คนที่เดทกับเธอก็คือฉันไม่ใช่นาย แล้วอาจินก็ไปเตรียมกับพี่ตุ๊กตุ๊กว่าถ้ามีผู้หญิงขึ้นมาพี่ก็รีบซิ่งให้เต็มเหนียวไปเลยนะ แล้วก็เป็นไปตามแผนของอาจินพี่โชเฟอร์ก็ซิ่งแว้นอย่างไม่คิดชีวิตเลยแต่ผู้หญิงที่ขึ้นมากลับกลายเป็นซาหุยซะได้อาจินก็พยายามบอกให้พี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนแต่ลูกพี่ก็ไม่หยุดเลยทำตามคำสั่งเด๊ะๆก็ขอคอจึงหมดไป จึงทำให้พระเอกกับนางเอกได้อยู่ด้วยกัน พระเอกเลยพานางเอกไปพายเรือแล้วถามว่าเธอตามฉันมาที่นี่ทำไม เนกก็อ้ำอึ้งแต่ก็ตัดสินใจถามเขาไปว่า ฉันเห็นนายกับซาหุยอยู่ห้องเดียวกันพระเอกเลยอธิบายว่าที่ต้องอยู่กับซาหุยทั้งคืนก็เพราะต้องคุยเรื่องวิธีการรักษาจากมหาลัยแพทย์เพื่อจะรักษาชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเคยช่วยเธอไว้ตอนที่เธอจมน้ำที่บอสตันซึ่งตอนนี้เด็กคนนั้นก็กำลังเป็นมะเร็งกระดูกอยู่นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาอยากเป็นหมอเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้เลย เนกก็ประทับใจแล้วบอกว่าถ้านายอยากจะเป็นหมองั้นฉันก็จะเป็นพยาบาลแต่พระเอกกับหัวเราะว่าดูจากทรงเธอแล้วเธอน่ะน่าจะเหมาะเป็นคนดูแลห้องเก็บศพซะมากกว่านะ แล้วทั้งคู่ก็คุยกันไปอย่างสนุกสนานพระเอกก็บอกว่าเธอรู้ไหมว่าคู่รักอ่ะเขาไม่มาที่นี่กันหรอกเพราะมีตำนานว่ากันว่าถ้าคู่รักที่มาที่นี่แล้วอ่ะจะต้องเลิกกันเนกก็ตกใจยืนขึ้นทันทีจึงทำให้ตกเรือกันไปทั้งคู่ พระเอกและนางเอกในสภาพที่เปียกปอนที่พารถเมล์เที่ยวสุดท้ายก็ไปพักกันที่โรงแรมนางเอกก็รายงานเพื่อนสาวว่าพระเอกจะพาเธอเข้าโรงแรมเพื่อนเอกก็รู้ใจ ส่งเคล็ดลับมาใจใช้กับเธอ นางเอกทำตามทฤษฎีเป๊ะๆเธอทั้งนอนยั่วกันแล้วทั้งถอดหลอดไฟแกล้งเมามาม่ากลัวล้มในห้องน้ำตอนที่จะอาบน้ำแต่พระเอกก็ไม่หลงกล แล้วบอกให้นางเอกรีบอาบน้ำซะเขาจะออกไปข้างนอกนางเอกก็คิดว่าพระเอกไม่พอใจเลยรีบวิ่งตามพระเอกออกไปทั้งที่ฝนยังตก แต่เธอก็ตกใจเงาคิดว่าผีหลอกเธอเข้าให้แล้วเธอก็วิ่งหนีอย่างสุดแรงเกิดจนมาเจอกับพระเอกเข้าพอดีแต่แล้วผีที่นางเอกเห็นก็เป็นแค่เพียงเงาน้องเหมียวเท่านั้น พระเอกก็ดูนางเอกว่าทำไมถึงวิ่งออกมาแบบนี้ นางเอกก็เลยบอกว่าที่โรงแรมมันสกปรกมากน่ะกลัวนายจะเป็นภูมิแพ้เลยหาผ้าห่มที่ใหม่ที่สุดมาให้น่ะ พระเอกก็ซึ้งใจกอดปลอบโยนนางเอกแล้วบอกว่าที่เขาออกมาก็เพราะกลัวเธอจะหิวเลยไปซื้อข้าวมาให้เธอน่ะ นายเอกที่นอนหนาวพระเอกก็กุมมือนายเอกไว้นายเอกที่เห็นพระเอกหลับไปก็เลยบอกว่าในอนาคตคนที่จะเป็นภรรยาของนายจะต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยหากเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนายต้องสัญญานะว่านายจะรักคนที่รักนายมากกว่าฉันนายเอกก็หลับไป พระเอกลืมตาขึ้นมาแล้วมองมาที่นายเอกชาตินี้จะหาเจอไหมนะ ในตอนเช้าพระเอกก็บรรจงจูบนายเอกที่หลับอยู่เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์แล้วตีเนียนปลุกนายเอกว่ายายหยวนเซียงฉินตื่นได้แล้ว นายก็ตื่นขึ้นมาก็คิดว่าจูบเมื่อกี้นี้เป็นความจริงหรือความฝันกันแน่นะ แต่แล้วจู่ๆแม่ของพระเอกก็โทรมาบอกว่าพ่อของเขาป่วยหนักจนเข้าโรงพยาบาลจึงทำให้ทั้งคู่ต้องรีบไปที่โรงพยาบาล แล้วเลขาก็บอกว่าท่านประธานเจียงป่วยหนักเพราะเครียดเลยทำให้โรคหัวใจกำเริบอีกทั้งตอนนี้บริษัทก็เริ่มขาดทุนอย่างหนักพระเอกเลยตัดสินใจมารับช่วงต่อแก้ไขปัญหานี้จากพ่อของเขาเองแล้วพระเอกก็รีบออกไป นายเอกที่ตามมาติดๆก็พบว่าพระเอกกำลังคุยกับซาหุยอยู่พอซาหุยรู้ว่าพ่อของพระเอกเข้าโรงพยาบาลเธอก็ได้จัดเตรียมหมอเอาไว้คอยดูแลพ่อของพระเอกไว้อย่างเต็มที่แล้วพระเอกเลยบอกซาหุยว่าฉันโชคดีจริงๆที่มีเธออยู่ด้วย นายเอกที่ได้ยินก็ยิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเข้าไปอีกที่เธอช่วยอะไรพระเอกไม่ได้เลยพระเอกก็ทุ่มเทกับงานอย่างหนักวันแล้ววันเล่าหลังจากเลิกงานเขาก็มาเฝ้าพ่อที่ ICU ทุกคืน นายเอกก็มาคอยจัดห้องให้กับพระเอกแล้วเธอก็ปิดนาฬิกาปลุกของเขาเพื่อจะให้เขาได้นอนพักอีกสักหน่อย แล้วพอพระเอกตื่นขึ้นมาก็รีบไปที่บริษัททันทีโดยที่ไม่สนใจนายเอกเลย นายเอกก็เห็นว่าฝนตกหนักมากเธอก็กลัวว่าพระเอกจะไม่มีร่มเธอเลยเดินเอาร่มมาให้กับพระเอก แต่พอพระเอกเห็นนางเอกก็ตวาดใส่เธอว่า เธอปิดนาฬิกาปลุกของฉันเธอทำให้เวลาชีวิตของฉันมันรวนไปหมดตอนนี้ฉันเหนื่อยจนไม่มีพลังจะมาห่วงเธอแล้วแล้วพระเอกก็ทิ้งนางเอกไว้ นายเอกกลับมานั่งเศร้าใจที่บ้านพ่อของนายเอกก็เข้ามาปลอบใจว่าถึงเวลาที่เราควรจะไปจากบ้านหลังนี้แล้วล่ะ เพราะจะยิ่งเป็นภาระพวกเขาเปล่าๆแล้วก็ให้ข้อคิดนายเอกว่าลูกน่ะเคยชอบเคยกล้าหาญเคยทุ่มเทแต่สุดท้ายลูกก็ต้องปล่อยมันไป เราจะต้องไปซึ่งแต่ตอนที่ทุกอย่างยังดีอยู่ นายก็เห็นด้วยแล้วก็ร้องไห้โฮกับพ่อ วันต่อมาพระเอกก็บอกกับพ่อว่าเขาจะแต่งงานกับซาหุยเพราะคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆแต่พ่อก็ย้ำว่าการแต่งงานควรจะแต่งกับคนที่แกชอบเท่านั้น นายเอกก็เข้ามาพอดีแล้วบอกเธอจะย้ายออกไป พระเอกเลยขอคุยกับนายเอกนายเอกเลยบอกว่าเอาซุปกระดูกที่พ่อทำให้น่ะแต่พระเอกกลับสวนว่าเอากลับไปซะซาหุยเตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว นายเอกเลยประชดไว้ว่าจริงสินะซาหุยรู้ดีทุกอย่าง พระเอกเลยถามนายเอกว่าเธอไม่ต้องการรู้หรือไงว่าฉันคบกับซาหุยอยู่หรือเปล่าฉันรู้สึกยังไงฉันชอบซาหุยหรือเปล่า พอนายเอกถามพระเอกก็กลับตวาดใส่เธอว่าฉันจะรู้สึกยังไงมันก็เรื่องของฉัน นายเอกก็เลยบอกพระเอกงั้นนายก็ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วพระเอกก็บอกว่าฉันจะมั่นกับซาหุยเธอไม่รู้ข่าวหรอ นายเอกก็มีแต่คำยินดีกับความรักของพระเอกด้วยแล้วนายก็บอกว่าครั้งนี้ฉันคงจะยอมแพ้แล้วล่ะ แล้วหันหลังจากไปแต่พระเอกก็พูดขึ้นมาว่าฉันชอบเธอ นั่นก็ทำให้นายเอกตกใจหันหลังกลับมาแล้วพระเอกก็บอกว่าฉันยังจำคำที่เธอเคยบอกรักฉันได้ความรักที่เธอมีให้ฉันมันก็แค่นี้เองสินะ นายเอกที่ใจสลายเหลืออดกับพระเอกเต็มทนก็เลยบอกพระเอกไปว่าความรักที่ฉันมีให้นายมาตลอด3 ปีมันก็เหมือนกับคนโง่ตั้งแต่นี้ฉันจะไม่เป็นคนโง่ที่รักนายอีกต่อไปแล้ว แล้วนายก็วิ่งร้องไห้จากไปเจ็บปวดใจสุดๆวันต่อมานายก็ย้ายของออกไปโดยไร้ซึ่งเงาของพระเอกแม้เธอจะคอยให้เขาออกมาแต่เขาก็ไม่มา พระเอกที่เปิดเข้าไปในห้องของนางเอกก็เห็นว่านางเอกทิ้งของที่มีรูปเขาไว้ทั้งหมดนั่นก็ทำให้พระเอกรู้แล้วว่านายเอกจะไปจากเขาแล้วจริงๆหลายวันผ่านไปที่โรงพยาบาลเด็กเนกก็ได้มาเป็นพยาบาลตามที่บอกกับพระเอกเอาไว้คนไข้ก็ต่างร้องโวยวายหนีกันไปคนละทิศคนละทางนี่มาโรงพยาบาลหรือโรงเชือดวะเนี่ยเจาะเลือดจนแขนพุนไปหมดแล้วเนี่ยดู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  แล้วเนกก็มานั่งดูเขาโคมลอยการมารายการแต่งงานของพระเอกกับซาฮุยที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง นายเอกที่ไม่เจอพระเอกมาตลอดหลายเดือนก็ได้แต่มานั่งดูรูปที่พระเอกโพสต์แล้วก็ยินดีให้กับความรักดีๆของพระเอกด้วยแล้วเนกก็เห็นว่าพระเอกจะกลับไปที่โรงเรียนเก่าเนกที่ไม่อยากไปแต่ขาของเธอก็ซื่อสัตย์เกินพาตัวเธอมาจนถึงโรงเรียนเลย นายเอกก็เลยคิดว่างานบรรยายของพระเอกจะต้องมีคนมาดูเยอะแน่ๆเลยบอกก็ว่าวันนี้ว่างแค่ไปดูเขาแวบเดียวเขาคงไม่เห็นเธอหรอกมั้ง พอเนกเข้าไปในหอประชุมเธอก็แปลกใจที่เห็นพระเอกยืนหล่ออยู่คนเดียว เนกก็เลยแก้ตัวน้ำขุ่นๆว่าวันนี้ไม่มีเรียนก็เลยจะมาฟังนายพูดน่ะไม่เจอกันนานเลยนะแล้ววันนี้นายจะมาบรรยายเรื่องอะไรหรอ พระเอกถึงกับยิ้มกริ่มนี่เธอไม่รู้หรอแล้วทำไมถึงมาฟังล่ะ เนกก็แถต่อว่าเพราะฉันลืมน่ะ แล้วเนกก็เลยตัดสินใจถามพระเอกไปว่ายังคบกับซาหุยดีอยู่หรือเปล่า พระเอกก็ตอบกลับทันทีเลยว่าเราไม่เคยคบกันเนกยิ่งงงเข้าไปใหญ่เธอเลยต้องโทรไปถามอีซูว่าผู้หญิงที่พระเอกกำลังคบอยู่ตอนนี้เป็นใครกันนะ อีซูก็รู้ทันทีว่าพระเอกตั้งค่าโพสต์ให้เนกเห็นแค่คนเดียว แล้วพระเอกก็โพสต์โจทย์ของการคบกันที่พระเอกแก้ได้อย่างลงตัวเป็นโจทย์ที่เนกเคยแก้ไว้เป็นความรักของเธอกับพระเอกที่เธอแก้ไม่ได้สักที นะจึงทำให้เนกรู้แล้วว่าคนที่พระเอกรักก็คือเธอ แล้วเรื่องก็ตัดมาเฉลยทุกอย่างในวันที่เนกกินเหล้าโรงพยาบาลพระเอกก็ให้เจ๊ปลวกนี่แหละคอยดูความเคลื่อนไหวของนายเอกแล้วมารายงานเขาตั้งแต่วันที่พระเอกพลาดจูบกับนายเอกครั้งแรกหัวใจของเขาก็ไม่ปกติอีกต่อไป คอยเป็นห่วงนายเอกตลอดมา แล้ววันที่นายเอกตัดสินใจ ยอมแพ้กับความรักที่มีต่อเขา พระเอกก็เป็นฝ่ายตามเธอแทน แล้วพระเอกก็ขึ้นมาพูดหน้าเวทีว่านี่เป็นครั้งที่สองที่ฉันเห็นเธอจากตรงนี้ นั่นก็ทำให้เด็กตกใจ ว่าครั้งแรกเขาก็เห็นเธอด้วยเหรอเนี่ย แล้วพระเอกก็ยังบอกอีกว่า ตั้งแต่ที่เธอมอบจดหมายรักให้ฉันก็ทำให้ชีวิตของฉันวุ่นวายไปหมดเธอเหมือนกับโจทย์ที่ฉันแก้ไม่ได้ และเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดที่ฉันเคยเจอ แล้วบอกเนอีกว่าคนที่เธอรักก็คือฉันอย่าบอกว่าจะไปอย่าบอกว่าเธอจะรักคนอื่นอีกในชีวิตนี้เธอรักฉันได้แค่คนเดียวเนก็ถามว่าฉันตามตื้อนายมาตั้งหลายปี นายไม่รำคาญฉันบ้างหรือไงพระเอกก็ยิ้ม <laughs> ใช่ ฉันคงสติไม่ดีเองน่ะเพราะฉะนั้นเรามาแต่งงานกันเถอะนะ นายเอกยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่ว่านายรู้ใช่ไหมว่าการแต่งงานน่ะมันหมายถึงอะไร นายอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันนะ ไม่งั้นน่ะฉันจะให้พระลงโทษนายอย่างหนัก พระเอกก็เดินเข้ามาใกล้จับมือของนายเอกมาแล้วบอกว่ารู้สินั่นก็หมายถึงเธอจะได้อยู่กับฉันตลอดไปไง แต่งงานกับฉันนะคุณนายเจียง แล้วพระเอกก็โอบกอดนางเอกนางเอกก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ แต่ก็ยังคงเล่นตัวใส่พระเอกว่า ทำไมนายถึงมั่นใจได้ขนาดนี้ล่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้ฉันไม่ชอบนายแล้วล่ะหรือฉันมีแฟนแล้วล่ะ พระเอกก็มองหน้านางเอกแล้วบอกว่าเธอจะไม่ชอบฉันแล้วจริงเหรอ เนกก็อ้ำอึ้งพระเอกก็ได้การจับนางเอกมาจูบอย่างดูดดื่ม แต่นางเอกก็ได้สติขึ้นมาว่าเดี๋ยวนะนี่เรายังไม่ได้คบกันแต่จูบกันมา3 ครั้งแล้วนะ พระเอกก็ยิ้มกริ่มแล้วเฉลยว่า4 ครั้งต่างหากล่ะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ไง แล้วพระเอกก็จูบกับนางเอกอย่างดูดดื่มอีกครั้งหนึ่ง ตัดมาที่ฉากจบในคืนที่พระเอกติวหนังสือให้กับนางเอก พระเอกก็แอบดูจดหมายรักอันยืดยาวของนางเอกที่เขียนสารภาพรักกับเขาซึ่งก็มีแต่คำถามที่เป็น Q&A สุดท้ายไม่ว่าพระเอกจะเลือกตอบใช่หรือไม่คำตอบก็ไปจบลงที่พระเอกจะมีเธอคอยอยู่เคียงข้างเสมอจนแก่เฒ่าพระเอกถึงกับยิ้มออกมาแล้วเขาก็เห็นประวัติชื่อเบอร์โทรอีเมลของนางเอกแล้วนางเอกก็ยังเขียนบอกอีกว่างานอดิเรกของเธอก็คือการไปติ่งของพระเอกความถนัดคือรู้เรื่องของพระเอกความฝันคือการได้แต่งงานกับพระเอก พระเอกก็มองในที่หลับแล้วยิ้มให้อย่างเอ็นดูแล้วเขาก็ม้วนจดหมายรักเก็บไว้ที่เดิมมองดูในที่หลับอยู่แล้วพระเอกก็ฟุบหลับไปให้มือของเขาได้ชนเคียงข้างกับนางเอกเป็นรูปหัวใจเลย